สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาสมเด็จวัดระฆัง แฝดองค์ดำ พุทธคุณนี้มหาอุด แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี รอดปลอดภัยนะครับ ซึ่งประวัติการสร้างมวลสารที่มาของมวลสารเนี่ย พ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้แล้วนะครับ ในช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละครับ คลิปนี้พ่อใหญ่มหา จะกล่าวถึงองค์แฝดนะครับ ที่เพื่อนๆได้ ถามไถ่แล้วก็ อยากเห็น คู่แฝดแห่งองค์ดำ เลยได้นำมาลงให้ ดูกันในวันนี้นะเพื่อนๆเป็นพระที่เราดูแล้วเนี่ย ไม่ค่อยเจอนะ ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็น เท่าไหร่นะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นพระที่ ค่อนข้างจะหายากนะ ถ้าหากว่าเป็นพระ แท้นี่นะเพื่อนๆอย่างองค์นี้ เราจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับ แร่ เม็ดมะขามนะ หรือแร่ดอกมะขามดังที่เราทราบนะเพื่อนๆนี่ บางครั้งท่านก็เรียกว่าเหล็กไหลเพลิงครูบาอาจารย์บางท่านเรียกว่าเหล็กไหลเพลิงแม่เหล็กมาดูดติดนะเพื่อนๆแรงนะ องค์ดำเนี่ยแม่เหล็กดูดติดแรงทุกองค์นะเพื่อนๆของแท้นะ เนี่ยเราดู เหมือนเป็นดอกนะเพื่อนๆแร่ดอกมะขาม หรือว่าแร่เม็ดมะขามนี่ท่านเรียกนะแร่ดอกมะขามนี่เหมือน จะถูกมากกว่าเพราะท่านเป็นดอกๆนะ เหล็กไหลเพลิงนะเพื่อนๆนี่เรา ดูการแตกการปริออกของท่านนะเพื่อนๆนี่ ดูซุ้มระฆัง เนี่ยดูพระพักตร์ เรามาดูคู่แฝดท่านนะเพื่อนๆองค์นี้ ก็เหมือนกันนะลักษณะมี แร่ดอกมะขามเหมือนกัน เห็นไหมครับ เนี่ย คราบแคลไซต์อนาโคไนต์ขึ้นเป็นหินเลยนะเพื่อนๆนี่คราบในแข็งกระด้างเหมือนกับ ฟองเต้าหู้เลยนะเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยขึ้นอย่างเงี้ย คล้ายกับเป็นฟองเต้าหู้ขึ้นมาที่ องค์พระเลยนะ เราเห็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ เป็นเม็ดทองนะเพื่อนๆนี่ เนี่ยเป็นเม็ดทอง ที่พระมหาชีอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเม็ดทองคำ นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะ เพื่อนๆดูด้านใน เนื้อด้านในซอกแขนท่านเนี่ย ไม่เรียบตึงนะครับ เนี่ยม้วนเข้าไปด้านในเลยเห็นไหมครับ เนื้อเนี่ยม้วนเข้าไปด้านในเลยนะครับ เช่นเดียวกันอีกองค์หนึ่งนะครับเนี่ย ดูเนื้อด้านในสิครับ เป็นคลื่นเลยนะครับ ดูเผาละนี่ไม่เรียบตึงนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อ เนี่ยโบราณท่านเรียกว่าขยุกขยิกนะ เนี่ยขยุกขยิกขแยกขยนเนี่ย ดูเนื้อนี่โอ้โหงามผ่องเลยทีเดียว เป็นคลื่นเลยนะครับเนี่ย ไม่แตกต่างกันเลยนะครับคล้ายกับเป็นฟองเต้าหู้นะเพื่อนๆนี่ อันที่จริงเป็นแคลไซต์เป็นอนาคอนไนท์ที่ปกคลุมขึ้นแข็งหนากระด้าง จับให้เราเห็นเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนื้อนี้แห้งมากนะเพื่อนๆ แห้งแกร่งนะ แห้งและแกร่งมาก นะครับนี่คือด้านหน้านะ ให้เพื่อนๆได้ดูด้านหน้า เห็นไหมครับงามเลยทีเดียวพอง เนี่ย เนื้อนี้แห้ง เรามาดูด้านหลังกันนะเพื่อนๆเนี่ยดูด้านหลังจะเหมือนกันไหม เห็นไหมครับนี่คือด้านหลังนะครับสององค์นี้ มหัศจรรย์นะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเป็นคู่แฝดเนี่ย ของจริงเนี่ยเพื่อนๆ FC เพื่อนๆสมาชิก มักพูดว่าโอ้คู่แฝดกันเลยเนี่ยองค์ดำ มีนะบางองค์ที่เกิดขึ้น เกิดจากบล็อกพิมพ์เดียวกันเนี่ยบางองค์เนี่ยเกิดจากบล็อกพิมพ์เดียวกันไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างอากาศ ก็ทำให้เนื้อพระเนี่ย ผิดเพี้ยนหมุนเวียนยุบย่นหดเหี่ยวไม่เหมือนกันนะ เป็นไปได้นะเพื่อนๆอย่างเงี้ย ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ เราจะเห็นแร่เม็ดมะขามแร่ดอกมะขามเนี่ยเป็นก้อนเป็นเม็ดเลยนะ เพื่อนๆได้ดูได้เห็นกระตาแล้วใช่ไหมครับเนี่ย นี่คือด้านหลังอีกองค์หนึ่งนะครับ ดูสิครับ เราเห็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ขณะเดียวกันอีกองค์หนึ่ง ไม่แตกต่างกันนะครับอย่างนี้ นะครับ ไม่แตกต่างกันเลย เราดูด้านข้างนะครับเนี่ยดูด้านข้าง ดูด้านข้างก็ไม่แตกต่างกันอีกนะครับเห็นไหมครับนี่ ด้านข้าง เราดู ใกล้ๆกันอีกทีนะครับนี่ ให้เพื่อนๆได้ดู องค์คู่แฝดแห่งสมเด็จองค์ดำนะเพื่อนๆดูสิครับโอ้โหคุณพระคุณเจ้าเลยนะแร่ดอกมะขามนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ สวยงามไหมครับเพื่อนๆนี่ความเป็นธรรมชาติท่าน นะครับ เรา ใส่กรอบทองฝังเพชร ขึ้นคอหน่อยแขวนโชว์นี่โอ้โห แขวนออกนอกเสื้อโชว์ หน่อยนี่ งดงามเลยนะเพื่อนๆและสังเกตดูสิครับ เนี่ยรอบขอบท่านเห็นไหมครับ แดงๆ เนี่ยความฉ่ำนวลของท่านเนี่ยเห็นไหมครับ หาที่ติมิได้นะครับอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เนี่ยเหมือนกันเลย เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนี่เลยนะครับ จะดูมุมไหนดู ส่วนไหน ก็งดงามตามตำราบอกว่าเนี่ย ในยุคปลายเนี่ย เจ้าพระคุณสมเด็จให้หลวงตาคำนะนำบล็อกพิมพ์ที่แตกหักชำรุดออกมาโขลกสับบดให้ละเอียด ผสมลงเป็นมวลสารขึ้นมาใหม่นี่แหละครับ จึงเป็นที่มาว่าองค์ดำเราจะเห็นเป็น เหมือนกับก้อนขาวๆเหมือนกับท่อนไม้เศษไม้ก็มี ก็เกิดจากบล็อกพิมพ์เก่าๆนะ นี่คือด้านหลังอีกองค์นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ ไม่แตกต่างกันเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆดูสิครับ นี่อีกองค์หนึ่งนะครับพอมาดูอีกองค์หนึ่งนะเนี่ยเห็นไหมครับ เพื่อนๆดูจุดนี้นะ คนละองค์กันนะครับไม่ใช่องค์เดียวกันนะครับนี่ คือถ้าหากว่าเป็นพระแท้เนี่ยต้องโทนสีเดียวกันเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่แตกต่างกันมากนักนะโทนสีลักษณะ ผิวพรรณรูปร่างท่านนะครับ เนี่ยความงาม งดงามนะครับเรามาดูด้านหน้าบ้างนะครับทีนี้ดูด้านหน้า นี่คือด้านหน้านะ นี่ดูพระพักตร์ นี่คือพระพักตร์นะครับ อีกองค์หนึ่ง เรามาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ เป็นไงครับ ไม่แตกต่างกันมากนะ เนี่ยไม่แตกต่างกันเลยนะครับองค์นี้ ดูแล้วฉ่ำนวลตา ขนลุกขนพองเนี่ยเพื่อนๆดูแร่ ดอกมะขามแร่เม็ดมะขามนี่นะ นี่คือพระพักตร์องค์หนึ่งแล้วมาดูอีกองค์หนึ่งนะ เนี่ยเพื่อนๆนะ องค์นี้แร่เม็ดมะขามเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่มีขึ้นเห็นไหมเพื่อนๆนี่ ดูแห้งมากนะเนี่ย ขึ้นเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆถูกต้องไหมครับเนี่ย เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆ เห็นไหมครับ มาดูองค์นี้นะครับนี่ เหมือนกันนะเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเหมือนกัน เรามาดู พระอุระกันนะเพื่อนๆนี่ดูใกล้ๆกัน ดูหน้าอกแบบใกล้ๆองค์ดำนะครับเนี่ย ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีเนื้อพระสมเด็จที่จัดจ้านอย่างนี้เก็บไว้ให้ดีนะ เนี่ยเห็นไหมครับดูพระอุระอีกองค์หนึ่งนะครับ โอ้โหนี่คุณพระคุณเจ้าเลยนะเพื่อนๆดูพระอุระสิครับ หรือหน้าอกนั่นนะครับ เนื้อพระเนื้อมวลสารเป็นไงครับ โอ้โหแล้วดูอีกองค์นะครับ นี่ เหมือนกันคล้ายคลึงกันนะ องค์แฝดนะครับอย่างเงี้ยองค์นี้ไม่มีหรอกครับที่จะบอกว่าโอ้ คือพ่อใหญ่มหาไม่ได้นำมาจากที่เดียวกันนะ เห็นไหมครับ อยู่คนละที่แต่ว่าพระแท้ก็คือเหมือนกันลักษณะผิวพรรณ คล้ายๆกับเป็นเส้นไม้ใยไม้เห็นไหมเพื่อนๆนี่กากไม้ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นเส้นสองเส้นลำใหญ่นะตรงเนี้ย แล้วก็รอบขอบมวลสารเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ คือเขาไม่เรียบตึงนะครับ ของแท้นี่ดูง่ายนะ ดูอีกองค์นะครับ ถ้าใครมีพระสมเด็จองค์ดำที่มีผิวพรรณวรรณะเก็บไว้ให้ดีเลยนะ แท้แน่นอนเลยครับอย่างเงี้ย แท้ 1,000,000% แต่ท่านมาอยู่กับ มือชาวบ้านธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยก็เลยแบบ ดูแล้วธรรมดา ถ้าสององค์นี้ไปอยู่ในระดับมือของพ่อค้าพระรายใหญ่เนี่ยโอ้โห เขาคงปั่นราคาได้ดีอ่ะเนี่ยเพื่อนๆดู ก้อนมวลสารสองก้อนนี้นะครับ เรามาดูด้านข้างกันนะเพื่อนๆให้ดูด้านข้างกันนะครับทีนี้ นี่คือด้านข้างอีกองค์หนึ่งนะครับให้ดูเป็นองค์ๆไปนะด้านข้างจะเหมือนกันไหม ฉ่ำนวลไหมเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับนี่คือด้านข้างนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยก ดูหิน นี่ด้านข้างอีกองค์หนึ่งนะครับ ไม่แตกต่างกันมากนะครับโทนสีก็จะเหมือนกันลักษณะรูปร่างจะคล้ายกัน เห็นไหมครับถึงแม้ว่าจะสร้างต่างกันต่างกรรมต่างวาระ ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่า คู่แฝดองค์ดำนะ เห็นไหมครับเนี่ย เนื้อนี้แห้งมากเลยนะ แกร่ง เราจะเห็นคราบน้ำลักคราบว่าน ซึมออกมานะครับนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ความงามของท่านนะครับ โอ้โห ดูเม็ดนี้นะครับเม็ดแดงนะครับ เศษอิฐผสมก่อกำแพงนะครับ ต้องอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ นี่แหละของแท้ต้องสีอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนี่ ฉ่ำนวลตา เนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ ดูความฉ่ำ เนี่ยอบทอดแช่เวฟหมักตากมาเราทำไมจะไม่รู้เห็นไหมเพื่อนๆถ้าพระแท้เขาจะแห้งแกร่งดูสิครับโทนสีเขาไม่เหมือนกันแล้วครับ เพราะอย่ามาหาเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเพื่อนๆคงเคยเห็นองค์ดำปลอมเจ๊ที่เขาเรียนมา เอามาทำแบบ พ่อใหญ่มหาเห็นมาแล้วนะครับ แต่มันไม่ใช่อย่างนี้นะ เนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ คนละองค์กันนะเพื่อนๆดูความฉ่ำกันตรงนี้นะ สีอย่างนี้นะเพื่อนๆอย่างนี้นะครับแต่พอมาดูองค์นี้ เป็นไงเพื่อนๆเหมือนกันไหมอย่างนี้องค์นี้เห็นไหมครับ องค์เนี้ย คนละองค์กันนะ คนละบล็อกพิมพ์กันนะแต่เนื่องจากว่าเป็นพระแท้นะยังไงท่านก็ต้องสีเหมือนกันคล้ายกันไม่มากก็น้อยนะ เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยดูคราบเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเนี่ยสีอย่างนี้นะฉ่ำอย่างนี้เนี่ยเม็ดนี้ พอมาดูตรงนี้อีกเหมือนกันอีกนะ คนละองค์กัน นะครับ ให้ดูอย่างนี้นะครับ เนี่ยเม็ดแดง เราดูไปเรื่อยๆนะครับนี่ ดูอีกมุมหนึ่งนะครับเราดูทุกมุม นี่ดูด้านข้างเห็นไหมครับ เหมือนกันเลยนะครับสององค์นี้ดูด้านข้างสิครับ เนี่ยดูด้านข้างอีกองค์หนึ่งเป็นอย่างนี้ นี่แหละครับ ดูสิครับเพื่อนๆ เนี่ย ดูมุมดูด้านข้างนะครับขณะเดียวกันอีกเป็นไงครับเนี่ย โอ้โหคุณพระคุณเจ้าเลยนะเพื่อนๆดูอย่างเงี้ย สวยงาม เห็นไหมครับ เนี่ยดูสิครับ ดูอีกองค์นี้เนี่ยเหมือนกันเลยนะ เนี่ยเห็นไหมครับนี่อีกองค์หนึ่ง ดูอีกองค์หนึ่งเนี่ย เหมือนกัน จึงเป็นคู่แฝดกันได้นะเพื่อนๆดู แล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ